สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่ศรีเชียงใหม่ครับมื้อนี้ มาอยู่ศรีเชียงใหม่มาเที่ยวมาเบิ่งแม่น้ำโขงรอรอริมโขงเลยครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำโขงคือเขาละ อำเภอศรีเชียงใหม่กับ ตรงกันครับ เมืองหลวงประเทศลาวครับ เวียงจันทน์ครับพี่น้องครับนี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือเมืองหลวงของสปป.ลาวครับ เมืองหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับ สุมือขามไปมาเมื่อไรครับไปหากันเมื่อไรครับ ยังไม่ทันเปิด พรมแดนครับพี่น้อง นี่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับพี่น้องครับนี่นี่มือครับ แล้วก็พาพี่น้องย่างเที่ยวครับ ไปครับไปเรื่อยครับ นี่ครับ เวียงจันทน์ของเล่าครับ พี่น้อง จุดนี้คืออำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ไปพี่น้องพา ย่างชมวิวครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เบิ้งครับไปเบิ้ง กำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับเนี่ย หลักกิโลครับ สาวขมาครับเนี่ย
ฮัลโหล
บอกกับผู้เบาใช่ไหม
ผู้บ่าวใสบ่มีผู้บ่าว
เอาจักเลยเอาเทียผู้เบา สนใจมือนั่นเนาะ
โอ้ย ไม่ไม่เราจะไม่สนใจ
<laughs> ผู้สาวครับ พี่น้องผู้สาว มาหาเที่ยวกันนะ เอาครับ ป้ายเบิ้งครับ เวียงจันทน์ครับ อยากไปเที่ยวอยู่ครับเวียงจันทน์ก็ได้ แต่ว่า เขา เปิดมาท่านเปิดพรมแดนครับ
หน้าผาหมู นี่หน้าผา
นี่พอจีม่วนครับ
หน้าผา นี่นะ
พญานาคครับ
พญานาค เขียน มาหมูหมูมาหมู เอาอยู่บ้านเนี่ย
นี่พญานาค
เยี่ยม
อยู่ริมโขงครับพี่น้องครับ
นี่หน้าผาหมู นี่
อยู่ริมโขง
ผ่านไปเล่า
พ่อเยี่ยมวนก็มาเที่ยวครับ
เออ
นี่นี่พ่อเยี่ยมวนครับ
มาเที่ยวอืม มาดี
รอรอนี่ครับรอรอครับ
มันนี่ใครอยู่มา
รอ
นี่ก็สาวทับทิม
อืม
ยุวดี
อยู่วัดดิ
<laughs>
บ้านใดว่าใดผู้สาวมาจากไหนมาเที่ยวนี่
อืม
ผู้บ่าวสนใจก็
ร้าน
เอา
ร้านผู้ไทยทอดสดอยู่
ผู้บ่าวใดสนใจกันคอมเมนต์มาใต้คลิปครับ
มานำมานำผู้ถ่ายคลิปแต่มันมาจะใช้
ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บไปน้ำทาง
หลานสาวครับหลานสาว สนใจก็
เป็นยางอยู่บนทางออกมานำ
คอมเมนต์มาครับใต้คลิปไป นี่ก็พญานาคครับเนี่ย ริมโขงชายแดนครับพี่น้อง แถว ศรีเชียงใหม่ครับ พี่น้องสปป.ลาวกะ พระเจ้าก็อยู่ อยากขามมา
โอ้ดีขนาดเลย
หาซื้อของกับว่าได้ขามครับพี่น้อง
ดีขนาดนั้นมองพักผ่อนน่ะ นั่นนั่น
ไปเด้ครับ มาพักผ่อน
อืมพักผ่อน
คนยังบวนก็ต้องพักผ่อนอยู่
พักผ่อนเมื่อย มัดมือยาง
นี่ครับ อำเภอศรีเชียงใหม่
เครื่องขับรถเครื่องยางเขาขืนค่อย
อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ พากันมายางเที่ยวน้ำตามโขงครับพี่น้อง
หาทางขับไปเล่าครับ
วังนี้เป็นวังพักผ่อนครับพี่น้องครับ วังพักผ่อนวังออกร่างกาย ยามแลงครับ พี่น้องเขาเจ้ามาออกร่างกายตรงนี้ครับ วังนี้ครับ นี่ครับ ตามริมหนึ่งเขาเจ้าขายของครับ แต่บ่มีอย่างไรครับ เที่ยวตามโขงไปซื้อเลยครับพี่น้อง ว่ามันตรงกันครับ อันเมืองหลวง ของเล่าครับ เวียงจันทน์ครับเมืองหลวง เวียงจันทน์ครับ ครับเบิ้งไป ให้พี่ให้น้องเบิ้งผู้อยู่ไกลครับ นะครับ น้ำใสดีครับพี่น้อง น้ำใสเขียวด้วยครับเขียว น้ำเขียว ไปครับ เดินนี่เขาเจ้ากสิมา พักผ่อน ตอนยามเย็นครับ ยามเย็นยามแลง มาพักผ่อนนี่ครับ พาลูกพาเต่ามา ออกกำลังกาย ครับ นี่ครับศรีเชียงใหม่ครับเนี่ย อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้บ่เคยมาก็บ่เคยเห็นอย่างว่าแหละครับ เพื่อนนี่ก็ได้ ติดกับชายแดน มาทางทาบอครับออกจากหนองคายครับ นี่ครับ ถ้าผ่านมากอะมานั่งพักผ่อนอยู่ริมโขงครับพี่น้องครับ มานั่งพักผ่อนอยู่ริมโขง เราจังไปต่อครับ นี่ก็ผ่านมาเพื่อนครับพี่น้อง ก็เลยมาพักผ่อน อยู่ริมโขงนี่ครับ มาให้ให้พี่ให้น้อง เบิ่ง เวียงจันทน์ครับ ตรงครับ ศรีเชียงใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกอย่างน้อยปิดคลิปแล้วพี่น้องครับ จังน้อยกับปิดคลิปแล้ว เอาสิปิดคลิปแล้วพี่น้องมาเลย ปิดคลิปแล้วครับ เอาสิปิดคลิปแล้วพี่น้อง สิปิดคลิปแล้วครับ ขันมากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับพี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ